ยี่สิบเจ็ด ปีหลังผู้กล้าฮิมเมลจากไป กลุ่มประเทศส่วนกลาง เมืองการค้าวาม ขณะที่ FRIEREN และแฟนเดินเล่นในเมือง FRIEREN สั่งให้เราแยกกันไปซื้อเสบียงสำหรับเดินทาง แต่แฟนว่าเธอเป็นคนซื้อของจำเป็นแทบจะทั้งหมดเลยนะ จึงถามว่าท่าน FRIEREN จะซื้ออะไร ก็พวกสมุนไพรไง แต่แฟนอ่านใบหน้าของ FRIEREN มันเป็นใบหน้าตอนที่กำลังปิดบังอะไรบางอย่าง เวลาแบบนี้ต้องเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่อง เช่น ตอนซื้อกะโหลกของสัตว์ประหลาด ยาละลายแต่เสื้อผ้า หนังสือประวัติศาสตร์เวทมนต์ เมื่อ FRIEREN แยกทางไป แฟนก็ตัดสินใจตามนางไป จะเอางบเดินทางมาใช้สิ้นเปลืองไม่ได้ ในที่สุด FRIEREN ก็ซื้อเครื่องประดับและแฟนคิดว่าถ้าเป็นเครื่องประดับคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แฟนตัดสินใจได้เวลาไปซื้อของแล้วมั้ง เธอก็ได้ยิน FRIEREN ถามถึงร้านขนมหวานอร่อยๆ แฟนว่าแบบนี้มันขี้โกงเกินไปแล้วไหม ขนาดเรายังไม่ได้กินของหวานมาหลายเดือนแท้ๆ แต่เมื่อ FRIEREN รู้ทางไปร้านขนมหวานแล้ว เธอกลับไปที่โรงเตี๊ยมแทนที่จะเป็นร้านขนมหวาน แต่แฟนยังไม่ได้ซื้อของเลยสักอย่าง ต่อมาที่โรงเตี๊ยม แฟนมาช้า เธอก็ขอโทษ FRIEREN แฟนวางสัมภาระที่ซื้อมา FRIEREN ก็ชวนแฟนไปกินของหวานกัน FRIEREN และแฟนมาถึงร้านขนมหวานที่ว่าชื่นชมทิวทัศน์ของดวงอาทิตย์และเมือง แฟนก็ขอโทษ FRIEREN ที่สงสัย แม้ว่า FRIEREN จะไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร FRIEREN ให้แฟนเลือกของที่ชอบได้เลย เรื่องเงิน FRIEREN มีแอบเอาไว้นะนะ เมื่อ FRIEREN สงสัยว่าตัวเองจะกินอะไร แฟนก็เดาถูกว่า FRIEREN จะเลือกเมอร์เคอร์พุดดิ้ง FRIEREN ขอโทษแฟนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแฟนเลย FRIEREN มอบกล่องให้แฟน วันนี้เป็นวันเกิดของแฟน เมื่อเปิดกล่องก็พบกับเครื่องประดับผมที่ประดิษฐ์อย่างสวยงาม ขอบคุณ FRIEREN เธอดีใจมาก และซาบซึ้งกับของขวัญล้ำค่าชิ้นนี้ แม้ว่า FRIEREN จะดูไม่เข้าใจ แฟนจึงอธิบายว่า แค่ท่านตั้งใจที่จะทำความเข้าใจฉัน มันก็ทำให้ดีใจมากแล้วค่ะ แม้ว่า FRIEREN จะไม่เข้าใจอารมณ์ของมนุษย์อย่างเต็มที่ก็ตาม เช้าวันรุ่งขึ้น FRIEREN และแฟนเดินทางต่อ โดยแฟนสวมเครื่องประดับผมอันใหม่อย่างภาคภูมิใจ ขณะที่พวกเขาเดินไปตามถนน แฟนก็ตั้งคำถามถึงเป้าหมายการเดินทาง FRIEREN ตอบว่าเพราะเป็นการเดินทางสะสมเวทมนต์ที่เป็นงานอดิเรก แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากตามรอยการผจญภัยของพวกฮิมเมลให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ก่อนที่มันจะเสื่อมหายไป ที่ป่าโกรเซอร์ FRIEREN และแฟนกำลังฝึกเวทมนต์ FRIEREN เสกคาถาใส่ แฟนก็บล็อกด้วยเวทมนต์ป้องกัน FRIEREN จึงท้าทายด้วยคาถาที่โค้งผ่านแนวป้องกันของเธอ และหายไปก่อนที่จะฟาดใส่แฟน เธอพ่ายแพ้ FRIEREN เล็งไปที่ช่องว่างของการป้องกัน ถ้าไม่ใช่การซ้อม แฟนคงตายไปแล้ว FRIEREN ก็ยิงใส่อีกหลายอัน แฟนตอบสนองอย่างถูกต้องด้วยคาถาป้องกันรอบทิศทาง ในขณะที่ FRIEREN ใช้คาถาต่อไปมากขึ้น แฟนเริ่มเหนื่อยล้า วันนี้พอแค่นี้แล้วกัน แม้ว่าเวทมนต์ป้องกันจะทรงพลัง แต่ผลาญพลังเวทเยอะมาก หากกางโดยขยายขอบเขตต่อไปเรื่อยๆ ไม่กี่สิบวิพลังเวทก็หมดแล้ว ที่ถูกต้องคือกางเฉพาะบางส่วนในตอนที่จะกระทบ แต่เราฝึกแต่เวทมนต์ป้องกันอย่างเดียวเลยนะ ก็เพราะมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับอัตรารอดชีวิตของเรา แค่เวทป้องกันอย่างเดียว ก็ป้องกันเวทมนต์โจมตีได้แทบทั้งหมด FRIEREN และแฟนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง FRIEREN เข้าไปถามชาวบ้าน และหนึ่งในนั้นก็จำหน้าตาของเธอได้ จึงพา FRIEREN ไปยังสถานที่ผนึกควาน วานคือปราชญ์เฒ่าแห่งความเสื่อมสลาย เป็นเผ่ามารที่ก่อความชั่วนับไม่ถ้วนบนดินแดนนี้เมื่อ แปดสิบ ปีก่อน และคณะของท่านผู้กล้าฮิมเมลได้ผนึกมันเอาไว้ ผนึกนั่นจะคลายลงในอีกไม่ช้านี้ FRIEREN เลยมาปราบมัน ที่ชาวบ้านรู้ก็เพราะว่าท่านฮิมเมลมาเยี่ยมหมู่บ้านทุกปี เพื่อมาตรวจสอบสภาพของผนึก ทั้งสามมาถึงสถานที่ปิดผนึกซึ่งมีควานที่สูงตระหง่าน FRIEREN สังเกตเห็นผนึกไม่เสถียรมากเลย พรุ่งนี้จะคลายผนึกแล้วจัดการควาน คืนนั้นเหตุผลที่ FRIEREN ผนึกควานก็เพราะว่ามันแข็งแกร่งเกินไป ตอนนั้นปาร์ตี้ผู้กล้าไม่สามารถเอาชนะมันได้ ควานเป็นจอมเวทชั้นแนวหน้า ผู้ใช้เวทโซทราก เป็นเวทมนต์เจาะทะลวงเวทแรกในประวัติศาสตร์ที่เจ้านั่นคิดค้นขึ้น เวทมนต์ป้องกันของมนุษยชาติไม่ต้องสืบ เจาะทะลวงกระทั่งผลต้านทานเวทจากอุปกรณ์ทำลายร่างกายโดยตรง นักผจญภัยร้อยละสี่สิบและจอมเวทร้อยละแปดสิบในภูมิภาคนี้ถูกฆ่าโดยโซทราก วันรุ่งขึ้น FRIEREN ก็เริ่มคลายผนึกควาน ควานตื่นขึ้นมาทักทาย FRIEREN แปดสิบ ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกัน ราชาปีศาจถูกฆ่าตายไปแล้ว ควานก็ขอล้างแค้นหน่อย แฟนใช้เวทมนต์ป้องกันด้านหน้า โซทรากก็ถูกปล่อยออกมา แฟนก็บล็อกคาถานี้ได้ แฟนสับสนเมื่อกี้เป็นเวทมนต์โจมตีธรรมดานี่ FRIEREN จึงว่านั่นแหละคือโซทรากหรือที่เรียกว่าเวทมนต์คร่าชีวิต หลังจากที่ควานถูกผนึกไป จอมเวททั่วทวีปได้รวมตัวกันวิจัยโซทรากและวิเคราะห์ออกมา เพียงไม่กี่ปีโซทรากได้ถูกหลอมรวมเข้ากับระบบเวทมนต์ของมนุษยชาติ จนเวทมนต์ป้องกันอันทรงพลังถูกคิดค้นออกมาจากสูตรเวทป้องกันใหม่ ผลต้านทานเวทมนต์ของอุปกรณ์ก็ก้าวหน้าอย่างมากเช่นกัน โซทรากไม่ใช่เวทมนต์คร่าชีวิตอีกต่อไป ตอนนี้ถูกเรียกว่าเวทมนต์ธรรมดาไปแล้ว ถ้าควานยอมแต่โดยดีจะช่วยข้าให้ตายสบายๆเอง ควานจึงปล่อยโซทรากออกมามากมาย แฟนก็ใช้คาถาป้องกันบล็อกเอาไว้ ควานสังเกตเห็น FRIEREN ด้านบน FRIEREN ก็ใช้โซทรากใส่ควาน เวทมนต์ของควานที่คิดค้นขึ้นมาได้ทำลายชีวิตของผู้สร้างอย่างสมบูรณ์ แล้วตอนนี้ก็จบลง